ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 ได้เปิดเผยไทม์ไลน์คนละครึ่งเฟส 5 ในวันที่ 15 สิงหาคม จะเปิดรับลงทะเบียนร้านค้า รับสมัครร้านค้าผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ตั้งแต่ 15 สิงหาคม เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นต้นไป 17 สิงหาคมเปิดรับลงทะเบียนร้านอาหารและเครื่องดื่ม สมัคร Food Delivery Platform เฉพาะหมวดอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้น 19 สิงหาคมเปิดรับลงทะเบียนประชาชนสำหรับผู้ที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 กดยืนยันสิทธิ์ได้ในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับผู้ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เริ่มลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 ได้ในวันที่ 19 สิงหาคม ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป 25 สิงหาคมปิดรับการเปลี่ยนแปลงโครงการสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 1 กันยายนเริ่มใช้จ่าย ประชาชนที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ 14 กันยายน เวลา 22:59 น.จึงจะสามารถใช้จ่ายได้ตลอดระยะเวลาโครงการ ประชาชนผู้ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 ต้องใช้จ่ายครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังภายใน 14 กันยายน เวลา 22:59 น.หรือต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายใน 14 วัน หลังจากได้รับ SMS จึงจะสามารถใช้จ่ายได้ตลอดระยะเวลาโครงการ ใช้สิทธิ์ผ่าน Food Delivery Platform ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเฉพาะร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยจะช่วยเฉพาะค่าอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการไม่รวมค่าจัดส่ง ใช้สิทธิ์กับร้านค้าโดยตรงใช้ได้ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาเท่านั้น วันที่ 14 กันยายน 2565 จะเป็นวันสุดท้ายในการใช้สิทธิ์ครั้งแรก วันที่ 31 ตุลาคม สิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟส 5